สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำดอกทิวลิปกันค่ะ ตัดริบบิ้นสี่เส้นความยาวอยู่ที่เจ็ดสิบเซนติเมตร จากนั้นพับกึ่งกลางได้เลยค่ะ เส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สอง เส้นที่สามมาขึ้นด้านบน เส้นที่สี่สอดเส้นเส้นที่หนึ่งแล้วทำเส้นที่สามเข้าตรงกลาง จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นนำเส้นใดเส้นหนึ่งพับเฉียงมา เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ เข้ารูของเส้นที่หนึ่งนะคะ จากนั้นดึงให้กระชับ กดลงก็ได้ค่ะ จับเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาหนึ่งเส้น สองเส้น สามเส้น สี่เส้นนะคะ ปล่อยเส้นล่างลงล่าง เข้าร่องตรงนี้ค่ะ ระหว่างเส้นนี้กับเส้นนี้ ดึงเส้นถัดไปขึ้นมา ปล่อยเส้นข้างล่างลงร่อง ดึงขึ้นถัดไปขึ้นมา ปล่อยเส้นลงร่อง ดึงขึ้นถัดเส้นถัดไปขึ้นมา ลงร่อง จะเหลือสามเส้นสุดท้ายนะคะ ให้เอาเส้นล่าง สอดใส่หนึ่งเส้น แบบนี้ค่ะ เส้นล่างนะคะ สอดตั้งแต่เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง ทะลุมาเส้นที่สองนี่เลยค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ เข้าตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับได้เลยค่ะ จากนั้นพลิกกลับด้านค่ะ เมื่อพลิกกลับด้านแล้วนะคะ จับเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ ข้ามมาสี่เส้น หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวสอดเข้าตรงนี้ค่ะ จับเส้นถัดไปเลยค่ะ ข้ามมาสี่เส้นเหมือนกัน เส้นถัดไป จะได้แบบนี้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ จากนั้นจะเหลือเส้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้นะคะ ให้เอาเส้นถัดไปนะคะ สอดใส่ เส้นแรกที่เราใส่ไปที่แรกอะค่ะ เส้นเดียว แล้วก็เส้นถัดไปนี่เลยค่ะ สอดใส่ตั้งแต่ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง ทะลุมานี่เลยค่ะ เส้นที่เจ็ดนะคะ เส้นถัดไป ให้สอดใส่ตั้งแต่เส้นแรก เส้นหนึ่ง สอง สาม ทะลุไปสามเส้นเลยค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ สอดตั้งแต่เส้นแรก ให้ทะลุสี่เส้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้นดึงให้กระชับได้เลยค่ะ เมื่อกระชับแล้วนะคะ พลิกกลับด้าน เก็บริบบิ้นเลยค่ะ เก็บริบบิ้นตามรอยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ให้ครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ เมื่อครบแปดเส้นแล้วนะคะ ให้พลิกกลับด้านมาเลยค่ะ เมื่อพลิกกลับด้านแล้วนะคะ ให้จับเส้นใดเส้นหนึ่งงอมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ งอแบบนี้ค่ะ แต่เอาเส้นปลายเส้นเนี้ยค่ะ สอดใส่ รูนี้ค่ะ จะเยื้องๆมาทางเส้นนี้ค่ะ จะมาสอดใส่ของเส้นตัวนี้ นี่ค่ะ ดึงได้เลยค่ะ โค้งมาแบบนี้นะคะแต่เอาใส่ด้านนี้ค่ะ ใส่เส้นนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ โค้งมาแบบนี้ แต่ว่าสอดใส่ด้านหลัง สอดใส่ของเส้นนี้ค่ะ เห็นไหมคะ โค้งนะคะ เอาใส่ด้านหลังแต่ใส่เส้นนี้ค่ะ นะคะ ใส่เส้นนี้นะคะ จะได้แบบนี้ค่ะทำให้ครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ เมื่อเราดึงกระชับจับกลีบให้สวยงามแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านค่ะแล้วเราสอดเก็บ สอดเก็บริบบิ้นได้เหมือนเดิมค่ะ แบบนี้ค่ะ ทำให้ครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ริบบิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะครบแปดเส้นแล้วตัดริบบิ้นออกได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะตกแต่งด้วยลูกปัดหรือว่าเราจะไม่ตกแต่งก็ได้นะคะเอาแค่นี้ก็ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ